โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวของ Forza สามห้าศูนย์ Project Rescue Project นี่นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์อ่าเรียกว่าขอเป็นเซ็ตกู้ภัยเล็กๆนะครับ สนับสนุนสังคมนี่นะครับ ของหนุ่มจันทบุรี Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ส่งขึ้นรถมาเลย แล้วก็มาแต่งเรามีบริการอย่างที่เคยบอกนะครับ เราไม่ได้มีบริการรับแต่งส่งไม่ว่าท่านจะอยู่ไหนของประเทศไทยนี่ หรือจะอยู่ต่างประเทศแล้วยินดีจ่ายค่าค่ายกรถขึ้นเครื่องบินขึ้นเรือมาก็เรายินดีจัดให้นะครับผม นี่เลยครับอ่า Forza สามห้าศูนย์ Rescue Set เซตนี้เป็นเซตพิเศษที่เราทำเฉพาะ แล้วก็ออกแนว custom เล็กๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทุกจุดที่ลูกค้าต้องการ นี่เลย อ่ะ ใส่อะไรกันไปบ้าง เรามาไล่เรียงดูกันนิดหนึ่งครับ เอาจุดแรกอย่างแรกก่อนเลยก็คือชิวหน้านะครับ ถ้าเป็นสาย touring ชิวหน้าพลาดไม่ได้จริงๆ ที่จำเป็นจะต้องเป็นของ GIVI Italy นี่ครับหนาหนาสูงสูงๆแบบนี้นะครับ ตัว GIVI Italy เนี่ยความสูงของเขาเนี่ยสูงจากชิวเดิมเนี่ยประมาณ สิบ เซนนะครับ สูงจากชิวเดิมประมาณ สิบ เซนนะครับ ตัวชิวจะแข็งแรงด้วยโครงสร้างของเขาเอง ซึ่งเขามีสันเนี่ยฮะบริเวณนี้ฮะเป็นสันกระดูกที่เขาทำขึ้นมานะครับ พิมพ์เข้ามาเนี่ยมันมันทำให้ตัวโครงสร้างตัวนี้เป็นตัวเสริมโครงสร้างนะครับ เวลาที่เราจะต้องปะทะลมแรงลมแรงๆกันเองนะ เดี๋ยวผมยกให้ดู ตัวตัวผมเนี่ยผมสูง ร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวสายฟันยืนนี้ ผมสูง ร้อยหกสิบแปด นะครับนี่ฮะมองทะลุเลย มองทะลุชิวเลยอ่าตอบคำถามก่อนนะ ตัวนี้มันเป็นมันเป็นสติกเกอร์สุญญากาศนะครับ ลอกออกแล้วแปะที่ใหม่ก็ได้นะครับ ไม่มีกาวเป็นสติกเกอร์สุญญากาศ แต่มันมีแล้วมันก็ดูหรูหราดีนะครับผมเอาชิวลงครับปั๊บอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทนิดนึงนี่ครับเอาชิวลงลงสุด แม้กระทั่งลงสุดเนี่ยมันก็จะสูงกว่าเดิมประมาณสิบเซนนะครับ ขึ้นสุดครับ ขึ้นสุดลงสุดปกติเลย ตรงรุ่น สามห้าศูนย์ เลยอ่ะไหนๆเราสตาร์ทเครื่องแล้ว เดี๋ยวมาเถิบมาตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นคันที่เราจัด custom ให้พิเศษ แล้วก็ทำพิเศษเป็น Rescue Project สิ่งจำเป็นที่ Rescue ต้องมีนะครับ ก็เป็นเรื่องของแตรไซเรน แตรไซเรนชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ลูกค้ามีมาอยู่แล้ว ก็ให้เราทำการรื้อระบบใหม่นะครับ โดยยังใช้ชุดแตรไซเรนเดิม ชุดนี้เป็นแตรไซเรนแบบชุดเล็ก เล็กเสียงอาจจะน่ารักน่ารักนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบแตรไซเรนก่อน แผง ตัวนี้เป็นแผงสวิตช์ที่เราทำให้พิเศษ แล้วก็กันน้ำโดยเฉพาะ แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมตรงนี้เลย จะได้ไม่มีสวิตช์เยอะแยะสี่ห้าสวิตช์บริเวณนี้เกะกะเยอะไม่เอานะครับสไตล์ผมผมไม่ชอบนี่อ่ะทดสอบเสียงน่าน่ารักน่ารักนะครับ การติดแตรไซเรนหรือสัญญาณไฟวับวาบจะต้องขออนุญาตนะ ไอเรื่องขอใบอนุญาตลูกค้าต้องไปทำกันเองนะครับนี่ฮะ อ่านะครับในส่วนของตัวสปอตไลท์อ่าตัวสปอตไลท์เนี่ยเราลูกค้ามีสปอตไลท์มาอยู่ที่สองจุดนะครับเป็นจุดที่ตัวบังโคลนกับจุดที่ตัวอ่าด้านบนตัวนี้อ่าเราดูชุดที่บังโคลนก่อนบังโคลนจะเป็นแสงสองแสงนะครับเป็นแสงขาว นะครับแล้วก็แสงเหลืองนี่ฮะ ขาวเหลืองสลับกัน นะครับไม่มี step เป็นแค่ขาวเหลืองนะครับชุดชุดยึดที่บังโคลนเรายึดเป็นแบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ให้เรียบร้อยเลยอย่างดี นะครับอ่ากระเถิบขึ้นมาครับเป็นไฟชุดบน นะครับตัวนี้หกสิบวัตต์ นะครับเป็นแสงเหลืองเพราะใส่เราเราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะครับ สามารถที่จะไล่ step เปลี่ยน step ได้ นะครับก็เหมาะกับงานกู้ภัย นี่ฮะ กระพริบซ้ายขวากระพริบแล้วแต่เราจะไล่ step step เป็นเป็น step วนโดยใช้สวิตช์เดียวนะครับอ่าถัดมาครับเป็นเรื่องของตัว อ่าไฟฉุกเฉินหน้าคู่หน้าไฟฉุกเฉินคู่หน้าคู่นี้ลูกค้ามีมาอยู่แล้วนะครับให้เรารื้อระบบใหม่ นะครับ step ก็จะเป็น step วนเหมือนกัน นี่ฮะ เป็น step วนเหมือนกัน แบบนี้ครับปึ๊บ นี่ อ่าแล้วก็อีกชุดหนึ่งนี่ครับบริเวณนี้ เป็นชุดไฟฉุกเฉินอีกเช่นกันนี่ครับ step เป็น step วนตัวสำคัญก็คือตัวนี้นะครับผม อ่าเหตุผลที่เป็นข้อสำคัญแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่พรีเมียม แล้วก็เป็น custom แบบพิเศษก็คือว่า ตำแหน่งที่เราต้องการติดเราต้องการติดตำแหน่งนี้ โอเคอ่าจำเป็นต้องเจาะนะครับที่ตัวปี๊บนะครับแต่เจาะไม่เยอะครับเจาะแค่สามรูต่อตัวนะครับแล้วก็ตัวภายในเนี่ยมันอยู่ใน inner อยู่แล้วเอาเข้ามาดูใกล้นิดหนึ่ง นะครับตัวภายในมันอยู่ใน inner อยู่แล้วนี่ครับ เราทำการเข้าสายแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยโดยที่ ยังสามารถที่จะถอดปี๊บออกได้ปกติเพราะอ่าเดี๋ยวย้อนนี้ครับ บริเวณนี้เราทำปลั๊กให้เรียบร้อย นะครับเป็นปลั๊กกันน้ำสามารถที่จะถอดออกถอดออกเองได้เลยเวลาที่เราจะเอาปี๊บออกนั่นเอง นี่ครับชุดปี๊บอลูมิเนียม Panther นะครับขนาดความจุสามสิบแปดลิตรต่อข้างนะครับชุดล็อกล็อกมาตรฐานแล้วก็ rack ข้างนะครับทำตรงรุ่น rack บนลูกค้าเลือกใช้ตัว จี ที อาร์ นะครับพร้อมกับกันตก Honda แท้ก็จะดูหล่อๆแบบนี้โดยไม่มีปี๊บบนนะไม่มีปี๊บบนสำหรับเซตนี้นะครับ โช้คหน้าเซตเรียบร้อยเป็นของ Öhlins นะครับผมแล้วก็โช้คหลังเป็นเซตของ Profender นี่ โอเค ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับหลายรายการเลยทีเดียวสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตเดี๋ยวใส่ไปให้ใต้ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าไว้วางใจจัดอุดหนุนสินค้าเรานะครับขอบคุณเพื่อนที่ตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ